ก็คืออาหารไทยนะคะ แล้วก็สิ่งของทุกอย่างที่มาจากเมืองไทย เพราะว่าจะหาได้ก็คือที่ไทยทาวน์ถึงต้องเข้ามาที่นี่
อาหารไทยครับ แล้วก็ ไทยแลนด์พลาซ่าครับ ใช่สินค้าไทย ขนมไทย อาหารไทย หนังสือไทย
ชุมชนริมถนนฮอลลีวูดบูเลวาร์ดช่วงระหว่างถนนเวสเทิร์นไปจนถึงถนนนอร์มังดีระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร กลายเป็นสัญลักษณ์และเป็นศูนย์กลางของชาวไทยในนครลอสแองเจลิสที่คนส่วนใหญ่รู้จักดีในชื่อของไทยทาวน์ มีป้ายบอกอย่างชัดเจนทั้งสองฝั่งถนน สินค้าอุปโภคบริโภคแบบไทยๆที่หาได้ยากในสหรัฐสามารถเลือกหาและเลือกซื้อได้ที่ย่านไทยทาวน์แห่งนี้ เช่นเดียวกับโอกาสการพูดคุยพบปะกับคนไทย ที่มีการประมาณการว่าอาศัยอยู่รวมกันบริเวณนี้กว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน ทำให้สภาพแวดล้อมที่นี่ดูเหมือนอยู่ในเมืองไทยไปโดยปริยาย จนหลายคนบอกว่าที่นี่คือจังหวัดที่ เจ็ดสิบเจ็ด แห่งประเทศไทย ลักษณะเด่นเช่นนี้ทำให้ไทยทาวน์ทำหน้าที่เหมือนประตูเชื่อมโยงไปสู่ประเทศไทย เป็นศูนย์กลางประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวให้ชาวต่างชาติทำความรู้จักผ่านกิจกรรมที่ชาวไทยส่วนใหญ่ในชุมชนพยายามรักษาและสืบทอดมาตลอด
เราก็มีกิจกรรมตรงไทยทาวน์เนี่ยค่อนข้างเยอะเรามีบิลบอร์ดนะครับแล้วเรามีคณะต่างๆที่สำคัญต่างๆเนี่ยเราก็จะไปจัดงานกันที่ไทยทาวน์นะครับนะครับเราพยายามทำไทยทาวน์ให้เหมือนกับเป็นศูนย์รวมเกี่ยวเรื่องของเมืองไทยต่างๆนะครับในช่วงงานปีใหม่นะครับช่วงสงกรานต์เนี่ยเราก็มีการจัด Thai New Year เป็น ที่เอิกเกริกนะครับ
ก็ดีนะคะ มีความรู้สึกเหมือนกับเราได้อยู่ใกล้คนไทยเยอะๆนะคะ เวลาเข้ามาในนี้ เพราะว่าจะได้ยินแต่เสียงภาษาไทยคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะกันตลอด
Uh, prepare the roll on the motion uh, to designate the uh, Hollywood Boulevard between Normandy and Western Avenue as Thai Town. Tabulate the vote.
การได้ รับอนุมัติจัดตั้งและรับรองความเป็นชุมชนจาก
Thank you very much. Forthwith to the mayor.
Was designated on October twenty-seventh,
สภานครลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย
nineteen ninety-nine.
เมื่อเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
Thai Town is testament to what can be accomplished
สี่สิบสอง มีส่วน ทำให้บริเวณไทย
when people come together for a common purpose.
ทาวน์พัฒนาขึ้นมาอย่างเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะการเพิ่มขึ้นของจำนวนร้านค้า ร้านอาหารไทย และธุรกิจบริการสำหรับชาวไทยในต่างแดนที่เติบโตอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นศูนย์กลางร้านอาหารไทยที่ขึ้นชื่อในนครลอสแองเจลิส ขณะเดียวกันราคาที่ดินและค่าเช่าก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
พวกทำ business
ก็โดยมากก็มาอยู่แถวนี้กัน แต่ผมคิดว่าอีกสิบปีนี้จะเจริญมากกว่านี้ เพราะว่า คนที่รุ่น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 ที่สองรุ่นที่สองรุ่นที่สามเนี่ย ก็ทำ business กันแล้วเขาก็ ดีขึ้น พอดีขึ้นนี่เขาซื้อ ที่กันหลาย ๆ ที่นะฮะที่ฮอลลีวูดนี่แต่ยังฮะแต่ยังไม่ได้สร้าง ยังไม่ได้สร้าง คงจะรออะไรกันสักอย่างหนึ่งแต่คิดว่าอีกสิบปีคงจะเยอะ
อาคารไทยแลนด์พลาซ่ายังคงเป็นอาคารเชิงสัญลักษณ์ย่านไทยทาวน์ที่หลายคนจดจำมากที่สุด ขณะเดียวกันก็เป็นอาคารบนที่ดินขนาดใหญ่เพียงไม่กี่แห่งที่มีคนไทยเป็นเจ้าของ เพราะร้านค้าตลอดแนวถนนสายนี้แม้จะดำเนินกิจการโดยนักธุรกิจคนไทย แต่ส่วนใหญ่ยังอยู่ในฐานะผู้เช่าระยะสั้น และยังไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่การเป็นเจ้าของที่ดินที่แท้จริง การเติบโตของย่านไทยทาวน์ทำให้กลุ่มทุนชาวต่างชาติในสหรัฐให้ความสนใจที่จะมาลงทุนมากขึ้น แม้หลายคนจะมองผลบวกในแง่ของเศรษฐกิจ แต่ก็อาจส่งผลเสียให้เกิดการสูญเสียเอกลักษณ์ของความเป็นชุมชนไทยในระยะยาว หากไม่มีการเตรียมการที่ชัดเจน และนี่คือปัญหาที่กำลังจะกลายเป็นความท้าทายใหม่ที่คนไทยในย่านไทยทาวน์ต้องเผชิญและเดิมพันด้วยอนาคตในความเป็นชุมชนชาวไทยที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา
Yes, we want to see the improvements. Yes, we want to see the business thrive. Yes, we want to see a better um, local economy. Um, but not at the expense of the residents. คือ I don't want เราไม่อยากจะให้
อือฮึ ชุมชน
ชุมชนนี่โดนบีบออกแล้วก็
คนเก่าอือฮึ
small business โดนบีบออก เพราะว่าเขา afford ไม่ไหวแล้วที่จะอยู่ต่อ
อือฮึ อือฮึ
so ตอนนี้เรากำลังทำ uh, project คือคือที่จะ monitor การเปลี่ยนแปลง
อือฮึ
ของ Thai Town เราต้องการให้รัฐบาลช่วยธุรกิจขนาดเล็ก the small business the area ส่วนใหญ่ที่เป็นคนไทย
อือฮึ
and they're all renters uh, they're not property owners protect them from being displaced แบบว่าหาทางที่จะแบบช่วยเขา
อือฮึ
เขาจะได้ไม่โดนบีบออกเหมือนกัน
อือฮึ
So it's important that เราใช้ Thai Town as a way to preserve our culture
อือฮึ
and promote Thai culture กับ heritage วัฒนธรรมของคนไทยเรากับมรดกคนไทยนี่เราต้องการที่จะจะอนุรักษ์เอาไว้
อือฮึ
ชุมชนไทยทาวน์ในนครลอสแองเจลิสได้รับเลือกให้เป็นชุมชนเพื่อการอนุรักษ์แห่งสหรัฐอเมริกา และยังคงมีความพยายามที่จะจัดกิจกรรมต่อเนื่องให้ชุมชนไทยทาวน์สามารถพัฒนาเอกลักษณ์และความคาดหวังที่จะให้เป็นที่รู้จักและยอมรับด้านการท่องเที่ยวบนถนนฮอลลีวูดบูเลอวาร์ดให้มากขึ้น แต่ความเปลี่ยนแปลงในอนาคตอันใกล้กำลังจะเป็นความท้าทายให้ชาวไทยทาวน์จำเป็นต้องปรับตัวเพื่อรักษาอัตลักษณ์จังหวัดที่ เจ็ดสิบเจ็ด ของไทยไว้ให้ยืนนาน Pinitkarnt ตุลาชม รายงานจากย่านไทยทาวน์ นครลอสแองเจลิส สหรัฐอเมริกา